เขาก็เข้ามาใส่ถุงมือถุงมือ แล้วก็สาดน้ำอะไรไม่รู้เย็นๆเหมือนน้ำแอลกอฮอล์ น่าจะเป็นแอลกอฮอล์ก็สาดใส่เราสาดใส่เราอย่างนี้เลยนะ ไม่แบบทำดีๆนะก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ พอสามีไปซื้อของมาให้เขาก็เลยให้เราถือของเข้าไปด้วย แล้วก็มีแมสมีสเปรย์แอลกอฮอล์เข้าไปด้วยนะ เขาให้ถือเข้าไปแค่นี้ เขาจะมีห้อง ห้องให้นอนต่างหากให้น้ำเกลือ เขาฉีดน้ำเกลือเข้าที่แขน เขาฉีดเข้าน้ำเกลือเข้าที่แขนเนาะ เขาก็ให้ไปนอนดูสักพัก นอนสักพักผ่านไปสักยี่สิบนาที เขาก็เอาเข็มฉีดยามาฉีดที่ เอ่อ ถุงน้ำเกลือ ฉีดที่ถุงน้ำเกลือปุ๊บ เอาแล้ว เริ่มรู้สึก รู้สึกอ่ะ เจ็บท้อง รู้สึกเจ็บท้อง พอรู้สึกเจ็บท้อง เป็นมันจะเจ็บเป็นระยะ เอ้า น้ำคร่ำยังไม่แตก เราก็คิด มันต้องผ่าคลอดหรือไงวะ แต่ว่าก็เจ็บท้องแล้ว ไม่ได้ผ่าหรอกมั้ง เราก็คิดอยู่ในใจของเรานะ แต่ไม่ได้ถามหมอ เราก็ถามไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จะถามยังไง ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร ภาษาแบบนี้เขาพูดยังไง เขาก็คิดอยู่คนเดียวนะ พอเริ่มเจ็บท้องอ่ะ เจ็บไปเจ็บมา เจ็บท้องประมาณสี่รอบ รอบแรกก็เจ็บนิดๆหน่อยๆ รอบที่สองเอาแล้วเริ่มหายใจไม่ออกแล้ว เหมือนอ่ะ เหมือนจะเป็นลมลงเลยนะ มันใส่แมสอยู่เหมือน เหมือนจะเป็นลมอ่ะ เหมือน เหมือนจะวูบไปอ่ะ ก็เลย ก็เลยฮึดๆกลับมา ก็เลยฮึด พยายามหายใจดึงแมสออกเลย ดึงแมสออกแล้วไม่หายใจแล้ว ไม่ใส่ ไม่สูง ไม่ใส่แล้วแมส ไวลงไปแล้วก็ไม่สนใจแล้ว ก็ไม่ใส่แมส ก็ไม่ใส่แมสก็เลย ไม่ใส่แมสแล้วก็เลยหายใจสะดวกขึ้น อืม หายใจสะดวกขึ้น คราวเนี้ยหมอ หมอมา มาตรวจ หมอใหญ่ หมอผู้หญิงอะ หมอ หมอผู้หญิงอะ ในโรงพยาบาลนะ เอ่อ ของคนมุสลิมเนาะ เขาก็จะไม่มีหมอผู้ชายอยู่ข้างในนะ เขาจะมีแต่หมอผู้หญิง พยาบาลก็เป็นผู้หญิง คนเก็บตรงเก็บเตียงก็เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงหมดเลย หมอใหญ่ก็จะมีผู้หญิง หมอพยาบาล หมอเล็ก หมอผู้ช่วยก็จะเป็นผู้หญิง มีแต่ผู้หญิงหมดเลย ไม่มีผู้ชาย หาหมอผู้ชายไม่เจอเลยตอนท้องอะ ตอนท้องไปตรวจก็ไม่มีหมอผู้ชายอยู่ในนั้น แล้วก็ห้ามให้ผู้ชายเข้าไปด้วย สามีก็เข้าไปไม่ได้ อืม เอา ก็เป็นกฎของเขานะคะ เราก็ต้องทำตามเนาะ พอเข้าไปคลอดให้น้ำเกลือเนาะ ก็เจ็บท้อง เจ็บท้อง เจ็บรอบที่ เจ็บรอบที่สอง เริ่มหายใจไม่ออก รอบที่สามเอาแล้ว เริ่มเจ็บมากขึ้น ทีนี้หมอเข้ามา หมอก็ถามว่าเจ็บท้องหรือยัง เจ็บแล้ว หมอก็เข้ามา หมอเข้ามาตรวจปากมดลูกเจ็บแล้ว เขาก็เลยมีไม้ยาวๆสีขาว ยาวประมาณนี้เลย ยาวมาก เป็น เป็นแท่งสองนิ้วอย่างนี้ ยาวๆ เป็นไม้ยาวๆ เขาก็มาแหย่ เขาบอกให้เราถ่างขาออก ก็แหย่เข้าไป น้ำคร่ำก็แตกออกมา เราก็คิดเรานึกว่าเราจะได้ผ่าคลอดไม่ได้ไม่ได้ผ่าเว้ยเขาก็เลยแย่ออกน้ำคร่ำก็แตก พอน้ำคร่ำแตกเราก็เจ็บท้องใหญ่ทีนี้เจ็บเจ็บมากอู้เจ็บเจ็บแต่ไม่ร้องกรีดนะเจ็บก็พยายามทน ก็คุยกับลูกในท้องนะถ้าจะออกมาก็ออกมาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกับลูกเนาะ ทีเนี้ยมันก็ได้ดั่งใจจริงๆพอผ่านไปสิบนาทีก็เจ็บไปประมาณสิบนาที เจ็บท้องอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆได้นะที่เราคิดคิดรวมๆแล้วนะประมาณชั่วโมงกว่าๆพอเจ็บเจ็บท้องพอจะคลอดแค่นั้นแหละมันก็ดันออกมาแรงๆเลยนะแบบหัวมันจะดันออกมาแล้วก็กรี๊ดเสียงดังหมอก็รีบวิ่งมาก็จะมีผู้หญิงพยาบาลที่ว่าเป็นพยาบาลนะเขาก็บอกให้เราลุกขึ้นเราไปนั่งรถเข็นเข็นวิ่งเข็นเราไปห้องที่ห้องคลอดพอไปเข้าห้องคลอดเขาก็ให้เราลุกขึ้นลุกไม่ไหวทีนี้ ลุกไม่ไหวก็เขาบอกว่าลุกขึ้นลุกขึ้นทำได้เธอทำได้ก็พยายามลุกขึ้นลุกขึ้นเขาช่วยยกเราขึ้นแล้วก็จับขาเราถ่างออกนะหมอเข้ามาใส่ถุงมือถุงมือแล้วก็สาดน้ำอะไรไม่รู้เย็นๆเหมือนน้ำแอลกอฮอล์ น่าจะเป็นแอลกอฮอล์ก็สาดใส่เราสาดใส่เราอย่างนี้เลยนะไม่แบบทำดีๆนะเขาทำอย่างนี้แล้วก็รีบใส่ถุงมือนะรีบใส่ถุงมือไม่รู้ว่าเขากรีด ไหมไม่รู้สึกเลย รู้สึกแต่ว่าเจ็บท้องแล้วก็อยากจะลูกจะจะออกคือเจ็บแล้วแล้วก็ต้องเบ่ง เหมือนอ่ะมันเออเหมือนเราอ่ะ เจ็บอ่ะเจ็บแล้วมันเจ็บท้องเหมือนเหมือนมันจะเบ่งออกมามันจะดันออกมาแล้วเราต้องเบ่งอ่ะคือสัญชาตญาณอ่ะมันต้องเบ่งแล้วอ่ะ ทีนี้หมอก็เลยบอกให้ให้เราเบ่งนะเขาก็ ไม่รู้เขากรีดตอนไหนแต่เขาบอกให้เราเบ่งเราก็เบ่งเบ่งทีนี้เบ่งประมาณสองรอบสะสองรอบรอบแรกไม่ออกนะ รอบที่สองอ่ะก็เบ่งเบ่งคราวนี้ เบ่งคราวนี้มันมันก็ไม่ออกมาเนาะพอรอบที่สามรอบที่สามก็เบ่งแล้วก็จะมีรู้สึกได้ว่ามีคนอยู่ข้างๆมาช่วยโยท้องเราอย่างนี้นะหมออยู่ข้างหลังหมออีกคนที่ทำคลอดนะเขาก็ใช้มือนิ้วโป้งของเขาอะรู้สึกได้เลยนะนิ้วโป้งของเขาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ดันเหมือนอะจับจับหอยมดปากมดลูกเรานะแล้วก็ ดันลงข้างล่างแล้วหัวลูกก็ก็ออกมาอย่างนี้นะเจ็บมากหมอมือหนัก มือหนักมากบอกเลยว่าหมอมือหนักมากหมอโรงพยาบาลแรกอะยังไม่มือหนักเท่านี้นะยังมือเบาแต่ที่เนี่ยอู้ทำแรงเจ็บมาก แล้วก็เขาก็มาช่วยโยท้องนี้พอโยไปโยมานะเขาก็ดันหัวแล้วก็ดึงหัวลูกเราออกมาแล้วก็เบ่งสุดฤทธิ์เลยนะเหมือนกั้นใจไปเบ่งสุดฤทธิ์แล้วก็ ฮึบออกมาอย่างนี้แล้วก็โล่งเลย พอเด็กออกมาร้องลูกก็ร้องอะไรเขาก็ไปชั่งน้ำหนักเราก็ลืมตาขึ้นมาดู ตอนที่เราเบ่งอะทำตาอย่างนี้หลับตาปี คือเจ็บมากทรมานมันทรมานจริงๆอะเพราะว่า มันลูกคนที่สองคือไม่อยากไม่อยากมีลูกอีกแล้วอะเจ็บมากทรมานมาก พอเขาดูเราก็ลืมตาขึ้นมาดูลูกอย่างนี้เนาะดูดูลูกแล้วก็เขาลูกเราก็ร้องไห้เขาก็เอาไปใส่ออกซิเจนแล้วก็มาชั่งน้ำหนักแล้วก็ดูเวลาตรงคลอดนะอะไรเรียบร้อยปุ๊บเขาก็เอามาให้เราดู เอามาให้เราดูตัดสายสะดือเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เขาตัดสายสะดือเรียบร้อยแล้วเขาก็ดูเวลาเอามาให้เราดูเขาก็เลยเอาดูให้ดูแป๊บเดียวนะ ให้ดูแป๊บเดียว ให้ดูแป๊บเดียวว่าจะจะดูดนมไหมเขาพยายามเราก็พยายามดึงตัวลุกขึ้นให้ลูกอะดูดนมก็ไม่กินแล้วก็ร้องไห้ ก็ร้องไห้เขาก็เลยเอาไปเอาไปอีกห้องนึงไม่รู้เขาไปทำอะไรลูกก็ร้องร้องกิ๊ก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 ร้องไห้ เขาก็เลยพาเนี้ยเราต้องเบ่งรกออกมา หมอให้เราเบ่ง ก็เบ่งรกออกมานี่เขาก็เย็บแผล เย็บแผลคือทรมานมากคลอดแล้วก็ทรมานอีกเย็บแผลก็เจ็บอีกหมอก็เย็บอยู่นั่นแหละให้เราถ่างขาออกก็เย็บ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  เย็บประมาณเนี่ยยี่สิบนาทีได้เย็บเย็บเย็บอยู่งั้นแหละโอ๊ยเมื่อไหร่จะเสร็จ แล้วคราวนี้พอเย็บเสร็จใช่ไหมพอเย็บเสร็จเขาก็ให้เรานอนพัก ก็จะมีพยาบาลคนที่เข็นเรามาห้องคลอดนะเขาก็มาเก็บของเก็บอะไร เก็บเลือดเก็บรกอะไรเรียบร้อยใส่ถังขยะถังที่เขาเตรียมไว้นะ แล้วคราวนี้เขาเลยลงจากเตียงเขาบอกว่าลงลงมาแล้วก็นั่งเขาจะพาไปอีกห้องห้องห้องหนึ่งเป็นห้องพักฟื้นนะ เขาก็เลยไป เขาก็เลยไปเราเขาก็เลยไปให้นอนห้องพักฟื้นพอไปนอนห้องพักฟื้นนะเชื่อไหมทุกคน เริ่มหนาว หนาวมากหนาวสั่นเลยสั่นไปทั้งตัวเลยแล้วก็จะมีหมอเป็นเป็นคุณหมอนั่นแหละเขาก็มาตรวจนะเขาก็ว่าถามเราเป็นยังไงบ้างโอเคไหมเขาให้เรากินอ่ากินนั่นน่ะกินน้ำผลไม้เขาว่ากินกินเพราะว่าเราเสียเลือดเยอะเขาให้เรากินน้ำหวานๆก็กินก็กินเข้าไปได้ครึ่งประมาณครึ่งขวดเนาะ ก็เลยหนาวหนาวสั่นมากก็เลยบอกคุณหมอคุณหมอฉันหนาวมากเลยก็พูดกับเขาเนาะคุณหมอฉันหนาวมากเลยเขาว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่พูดให้เราตกใจนะว่าเราเป็นอะไรคือหนาวจนสั่นนะเขาก็เลยเอาผ้าห่มมาให้คราวนี้ก็เลยมีหมอคนที่ทำคลอดอ่ะก็เลยเดินเข้ามาดูแผล เขาให้เราถ่างขาออกเขาก็ให้ดูแผลเย็บนะ แล้วคราวนี้หมอที่ที่เราเราบอกเขาว่าเราหนาวอ่ะเขาก็เลยขึ้นมาบนเตียงแล้วก็กดท้องเราเลือดที่คั่งอยู่ในท้องอ่ะไหลรึบออกมาเลยไหลรึบออกมาเยอะๆ คราวนี้พอเขากดท้องแค่นั้นแหละก็ สบายโล่งคือไม่หนาว อาการหนาวก็หายปุ๊บไปเลยอืม วิเศษมาก แล้วเขาไปเล่าให้พี่สาวฟังนะตอนที่ไปนอนอยู่ห้องพักฟื้นแล้วพี่สาวบอกว่าเอ้ามันตกเลือดนั่นน่ะเพราะว่าเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องว่าเราไม่รู้เป็นอะไรแล้วเขาไม่บอกให้เราตกใจ พี่สาวก็เรียกว่ามันตกเลือดเขาเขาเรียกว่าอาการตกเลือด แต่ว่าที่เมืองไทยอ่ะเขาจะฉีดยาให้เราเลยแต่อันนี้เขาไม่ฉีดเขากดเลือดออก เขากดเลือดออกแล้วก็โอเคโล่ง พอกดเลือดออกปุ๊บเสร็จโล่งเราก็นอนพักนะ สักพักก็มีพยาบาลเอาลูกมาให้เรา เพราะว่าลูกร้องมาก สงสัยหิวนม ก็ได้มากินลูกก็เก่งนะ ดูดนม ดูดนมเก่ง แล้วก็ พอน้ำนมอ่ะ คนที่สองอ่ะเบลรู้เลยว่าต้องบำรุงอ่ะ เบลกินบ๊วยเล้งตลอด กินอินทผลัมตอนที่ท้องนะ กินอินทผลัมตลอด คือมันมันช่วยเรียกน้ำนมนะ พอไปโรงพยาบาลน้ำนมสีเหลืองจะออกมาก่อนเป็นอันดับแรก น้ำนมสีเหลืองเยอะมาก ลูกก็กินเก่ง ลูกก็ดูดเก่ง คนที่สองนะ ลูกดูดเป็นดูดเก่ง กินนมลูกก็กินนมคราวนี้กินนมแล้วก็หลับไป เราก็ มันมันเหนื่อยมากเลยนะ แต่ว่าที่โรงพยาบาลที่สองก็ดีนะ เพราะว่าเขาทำ เขาทำเป็นสเต็ปเป็นขั้นเป็นตอนมากกว่าโรงพยาบาลแรก พอโรงพยาบาลแรกไม่เราเราเราเจ็บนานมากเจ็บอยู่ประมาณสี่ห้าชั่วโมงได้ทรมานมาก แต่ว่าโรงพยาบาลที่สองประมาณชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงคลอดก็เสร็จแล้ว เขาจะทำเป็นสเต็ปพอเบลคลอดออกปุ๊บใช่ไหมก็จะมีคนเข้าไปต่อประมาณสิบนาทีหลังจากนั้นก็มีคนเข้าไปต่อ แล้วก็ที่นอนฟังอยู่ห้องพักฟื้นเนาะมันจะมีห้องพักฟื้นสองสองอย่าง ห้องพักฟื้นที่อยู่ใกล้ๆหมอ แล้วก็ห้องพักฟื้นอีกอีกทีหนึ่ง พอห้องพักฟื้นที่อยู่ใกล้หมอ คือเราได้ยินเสียงเด็กคลอดตลอดสิบนาทีออกสิบนาทีออกอย่างนี้นะ คือเด็กเด็กคลอดเยอะมาก พอเราคลอดออกเราให้ลูกกินนมอะไรเรียบร้อยปุ๊บนะเขาก็ให้เรานอนพักฟื้นประมาณสี่ห้าชั่วโมง ก็แล้วก็นอนหลับไปกับลูก พอตื่นขึ้นมาอีกทีเขาก็เอาข้าวมาให้ เอาข้าวมาให้กิน แล้วก็กินข้าวกินอะไรเรียบร้อยเขาก็เลยเอาข้าวมาแจกเอามาข้าวมาให้กินแล้วเขาก็กินข้าวกินอะไรให้นมลูกแล้วก็นอน คราวเนี้ยเขาเออสามีก็รออยู่ ที่หน้าประตู สามีก็บอกว่ารอนานมากเลยนะ โทรศัพท์ที่เขาก็ไม่ให้เอาเข้าไปนะ โทรศัพท์เขาก็ไม่เอาเข้าไป เราก็เลยเอาฝากไว้กับสามี พอสามี พอเราออกมาใช่ไหม เขาก็ไปเรียกสามีที่อยู่ข้างหน้าว่าเราคลอดแล้วเสร็จเรียบร้อยโอเค ทุกอย่างโอเคหมดเขาก็เรียกสามี สามีก็เอากระเป๋าเสื้อผ้าเด็กมาให้ ที่เราเตรียมมาจากบ้านนะ แล้วก็มีเสื้อผ้าของเรา แล้วก็มีพวกโทรศัพท์สายชาร์จนี่เราก็ต้องเอามาด้วย สามีก็เอามาให้ใช่ไหม ก็เห็นหน้าลูกแล้วก็กลับไป ทุกเขาไม่เห็นนะ เอ่อ ถ้าเป็นเอ่อคนที่อิหร่านจริงๆอ่ะเขาเขาไม่ให้ดูนะ แต่ว่าคนที่เป็นเอ่อคนเก็บเตียงอะไรเงี้ย เก็บเตียงเช็ดเตียงปูผ้าอะไรเขาก็เลยลากลูกเราไปเขาเห็นว่าเราเป็นคนต่างชาติ ก็ลากลูกไปให้ดู สามีก็เลยรีบถ่ายรูปก็เลยออกไป ผู้ชายก็ไม่ให้เข้าไปเลยนะ เพราะว่ามันเป็นห้องรวม ไม่ให้ผู้ชายเข้าไปเลยจะเป็นสามีจะ แล้วก็ตอนที่มีไวรัสอ่ะ ท้องคลอดลูกคนที่สองมีไวรัส ไม่ให้ไม่ให้ญาติเข้าไปเฝ้าเลย ผ่าคลอดถึงจะมีญาติเข้าไปเฝ้าหนึ่งคน แต่ว่าคลอดธรรมชาติไม่มี ตูนต้องดูแลตัวเอง ก็อย่าโชคดีที่ว่าเรามีลูกคนที่สอง ลูกคนแรกของแม่ย่าสอนแล้ว อีกคนนึงอ่ะ ที่เขาเป็นคนอิหร่านน่ะ เขา ลูกคนแรกนะ คือ คือไม่ค่อยเป็นเลยนะ เตรียมเขาเตรียมชุดมา เตรียมชุดมาให้ลูกแค่ชุดเดียว ผ้าห่มผ้าขนหนู ชุดเดียวจริงๆ หมอก็เลยแบบ พยาบาลที่ใส่ชุดเขาบอกว่า ไม่ได้นะ จะเตรียมมาอะไรชุดเดียว มันต้องเอามาสี่ห้าชุดเผื่อไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้โทรไปสั่งญาติแล้วค่อยเอาเข้ามาใหม่